ข้อที่ 19 ในการทดสอบ 5 ครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยมีคะแนนเต็มอยู่ที่ 100 คะแนน สุพจน์ทำคะแนน ตั้งแต่ครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 4 เนี่ยได้เป็น 94 86 43 แล้วก็ 73 คะแนน ตามลำดับเลยนะ โจทย์บอกว่าในการสอบครั้งที่ 5 สุพจน์จะต้องทำคะแนน เท่าไหร่ ในการสอบครั้งที่ 5 นะ เขาถามว่าสุพจน์เนี่ยจะต้องทำคะแนนเท่าไหร่ ถึงจะได้คะแนนเฉลี่ย เท่ากับ 79 คะแนน จริงๆแล้วโจทย์สไตล์นี้ก็เจอบ่อยนะ จริงๆเจอบ่อยมาก เจอบ่อยมากๆ เพราะงั้นควรทำความคุ้นเคยกับโจทย์ประเภทนี้ไว้ อันดับแรกเลยเนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น ค่าเฉลี่ยนั่นเอง นี่คือศัพท์ที่ควรจะต้องรู้จักนะว่าอะไรคือคำว่าค่าเฉลี่ย โจทย์บอกว่ามีการสอบ 5 ครั้งคะแนนเต็ม 100 สอบไปแล้ว 4 ครั้งแรกเนี่ยเป็นคะแนน 94 86 43 แล้วก็ 73 ถามว่าครั้งที่ 5 จะต้องเป็นเท่าไหร่ถึงทำให้คะแนนทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ย 5 ครั้งเนี่ยมีค่าเท่ากับ 79 เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องรู้จักก็คือ คำว่าค่าเฉลี่ย มีอีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต อันนี้ชื่อแบบเต็มๆนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตัวย่อที่เขานิยมใช้เนี่ยเราเรียกกันว่าเป็น x แล้วก็ bar อย่างนี้ค่าเฉลี่ยใช้เป็นตัว x bar ความหมายของค่าเฉลี่ยหาได้ยังไง หาได้จากผลรวม ของข้อมูล จากกี่ตัวก็ได้นะ อย่างเช่นเรามี 4 ตัว ถ้าเราเอาทั้งหมด 4 ตัวมารวมกันนั่นก็คือค่าเฉลี่ยของข้อมูล 4 ตัว ถ้า5 ตัวมารวมกันนั่นก็คือค่าเฉลี่ยของ 5 ตัว ก็จะได้ว่าเป็นผลรวมของข้อมูล หารด้วย จำนวน ข้อมูล อย่างเช่นเรามี 4 ตัวบวกกัน 1 2 3 4 ก็คือตัวที่ 1 บวกตัวที่ 2 บวกตัวที่ 3 บวกตัวที่ 4 แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือมีอยู่ 4 ตัวก็คือหารด้วย 4 นั่นเอง นี่ก็คือสูตรปกติ อ่ะมาข้อนี้ก็ตามหาครั้งที่ 5 โจทย์ก็ถามว่า มาดูสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่า ครั้งที่ 5 เนี่ย ต้องเท่ากับเท่าไหร่ ถึงจะทำให้ค่าเฉลี่ยเป็น 5 ครั้งเนี่ยเป็น 79 โอเค เราก็เลยตั้งสมการค่าเฉลี่ยขึ้นมาก็คือเป็น x bar อันนี้นะก็จะเป็น x bar ก็คือค่าเฉลี่ยมีค่าเท่ากับเอาข้อมูลทั้งหมด5ตัวมารวมกัน เราจะให้คะแนนครั้งที่5ตรงเนี้ย ให้มันเป็น ตัวแปร x ละกัน ก็คือเก็บไว้ให้มันเป็น x ก็จะเป็น ครั้งที่1คือ94บวกครั้งที่2คือ86บวกครั้งที่3คือ43บวกครั้งที่4คือ73แล้วก็บวกครั้งที่5ก็ให้มันเป็น x y นั่นเอง แล้วก็แน่นอนว่าทั้งหมดมีอยู่กี่ตัว5ตัวก็ย่อม หารด้วย5นั่นเอง อ่ะแบบนี้ แต่โจทย์เนี่ยให้ค่าเฉลี่ยทั้งหมด5ครั้งมาเป็น79ก็วางตรงนี้ลงไปเป็น79ส่วนที่เหลือทั้งหมด4ตัวนี้เราก็จะทำการรวมกัน รวมกันออกมา94 86 43 73ทั้งหมดรวมกัน4ตัว4บวก6ได้10 10บวก3บวก3ได้16ใส่6ทดไป1 1บวก9ได้10 10บวก8บวก4บวก7ได้เท่าไหร่18 22แล้วก็7ก็เป็น29ก็ได้296ก็เลยเป็น296บวกอยู่กับ x ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย5สิ่งที่เราต้องการคือค่า x ใช่ไหมเราก็แค่แก้สมการหาค่า x หลายๆคนเนี่ยจะใส่ลำดับไม่ถูกก็คือไม่รู้ว่าควรจะต้องกำจัดอะไรก่อนดี ให้เราสังเกตว่าสิ่งที่เราอยากได้คือ x ใช่ไหม เพราะงั้นเราดูซิว่า x ทำอะไรบ้าง x เนี่ยมันไปบวกกับ296ก่อนแล้วมันก็ค่อยหารด้วย5นั่นแปลว่า5เนี่ยคือสิ่งที่เรากระทำหลังสุด แปลว่าถ้าเราจะกำจัดมันทิ้งหรือย้ายมันไปเราก็ต้องย้าย5ไปก่อน แล้วก็ตามด้วยย้ายไปด้วย296ถูกปะ5ทำอะไรอยู่ หารอยู่ก็ต้องย้ายข้างไปคูณก็เลยกลายเป็น79คูณ5มีค่าเท่ากับ296บวกกับ x โดยปกติเราจะนิยมเขียนตัวแปรให้อยู่ตัวหน้าเพราะเวลาย้ายข้างมันจะได้เห็นภาพง่ายๆ296เนี่ยถ้าเราสังเกตเครื่องหมายด้านหน้ามันคือบวกก็เลยเป็น x บวกด้วย296 79คูณ5ได้เท่าไหร่ เราก็ปัด49ให้กลายเป็น80ไปก่อน80คูณ5ได้400ใช่ไหม แต่ว่าเราทำให้ค่ามันเกินจริงไป1แล้วมี5ตัวก็แปลว่าเกินจริงไป5แปลว่าคำตอบที่ได้ก็ต้องเป็น400ลบ5ได้395แล้วก็เท่ากับ x บวกด้วย296สุดท้ายอยากได้ x ก็ย้าย296ไปลบฝั่งนู้นแต่เวลาการย้ายไปลบเนี่ย ใช่ป่ะ แต่เราอยากได้ x ใช่ไหมเราก็เลยเขียน x เนี่ยไว้ข้างซ้ายแทน แล้วก็เอา296เนี่ยไปลบ 395 อย่างนี้นะ อันนี้คือสมบัติที่เรียกว่าการสมมาตร A เท่ากับ B ก็แสดงว่า B ก็ย่อมเท่ากับ A ด้วย สมมาตรกันได้ สลับกันได้ ได้เท่าไหร่ ค่า x x นี่ก็คือคะแนนสอบครั้งที่ 5 นั่นเอง ถ้า 395 ลบด้วย 295 เราก็จะได้ 100 ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันเป็น 296 คือเพิ่มขึ้นไปอีก 1 คำตอบที่ได้ก็เลยต้องเป็น 99 คะแนนนั่นเอง และสุดท้ายเราก็เลยสรุปได้ว่า ดังนั้น ครั้งที่ 5 จะต้อง สอบได้คะแนน จะต้องสอบได้ 99 คะแนนนั่นเอง เสร็จแล้ว ตราบใดที่คำตอบเนี่ยมันยังไม่เกิน 100 คะแนน นั่นแปลว่ายังถูกอยู่นะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยให้มาว่าคะแนนสอบแต่ละครั้งเนี่ยมันเต็มอยู่ที่ 100 คะแนน ถ้าอยู่ๆใครได้มา 101 101 102 103 ไปเรื่อยๆเนี่ย ให้รู้เลยว่า มั่วแน่นอนจริงว่า หรือไม่ก็ให้รู้แน่นอนว่าคิดผิดแน่ๆโอเค อันนี้เนี่ย เป็นวิธีการคิดแบบมาตรฐานเลย เป็นวิธีการคิดแบบมาตรฐาน ก็คือคิดแบบสไตล์นี้ โดยปกติเนี่ย ถ้าเลขไม่เยอะนะ เดี๋ยวจะให้ดู ปกติชอบใช้อีกวิธีหนึ่ง เป็นวิธีการแบบว่า ถ้าเราเข้าใจความหมายของค่าเฉลี่ยเนี่ย จริงๆแล้วความหมายของค่าเฉลี่ยเนี่ย มันคือการเกลี่ย ให้ข้อมูลทุกตัวเนี่ยมันมีค่าเท่ากัน เรานึกภาพง่ายๆ เหมือนกับ อย่างนี้ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างเช่นเรามีตัวเลข 1 2 3 ใช่ไหม เราอยากหาค่าเฉลี่ย เราอยากหาค่าเฉลี่ยทำไง ความหมายของค่าเฉลี่ยคือการเกลี่ยข้อมูลให้เท่ากัน ถ้าเรานึกถึงสมมุติว่าเรามีน้ำอยู่สัก3แก้ว ใช่ป่ะ การหาค่าเฉลี่ยของน้ำทั้ง3แก้วนี่ทำไง ก็เอาน้ำทั้ง3แก้วเอามาเทรวมกัน ใช่ไหม ใครมีเท่าไหร่ไม่รู้แหละ เอามาเทรวมกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็เทแบ่งให้ทุกแก้วเนี่ย เอามาเทคืนกับให้ทุกแก้วมันมีปริมาตรน้ำเท่ากัน นั่นก็คือค่าเฉลี่ย เพราะงั้นอย่างอันนี้เนี่ยถ้าเราหาค่าเฉลี่ยออกมานะ อันนี้คือความหมายแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือการเกลี่ยทุกตัวให้เท่ากัน เราจะเห็นว่าตัวหน้ามันน้อยสุดตัวหลังมันมากสุด ถ้าเราอยากเกลี่ยมันเท่ากัน แล้วให้ทุกตัวเท่ากันด้วยนะ เราก็แบ่งไอ้ตัวเนี้ยเอาไปทางซ้าย1จริงปะโยนให้ทางซ้ายไป1สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันก็จะกลายเป็น 2 ถูกปะตัวหน้าได้1ก็เลยกลายเป็น2ส่วนตัวที่2ไม่ได้ทำอะไรก็ยังคงเป็น2ส่วนตัวที่3ให้เขาไป1ตัวเองก็เลยเหลืออยู่2นั่นเอง เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าจากตรงนี้เนี่ย ทุกคนมันมีค่าเท่ากันแล้ว หมายความว่ายังไงล่ะ ก็หมายความว่า ค่าเฉลี่ย ก็เลยมีค่า เท่ากับ2นั่นเองจริงปะ นี่คือการเกลี่ยให้ทุกตัวเนี่ยมันเท่ากันคือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยกันเสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้เรามาดูกัน เสร็จแล้วอันนี้เราจากโจทย์ เรามีคะแนนทั้งหมดอยู่4ครั้ง ก็เป็น94 86 43แล้วก็73ส่วนครั้งที่5ไม่รู้ ให้เป็นแบบนี้ไว้ แต่เราจะรู้ว่าค่าเฉลี่ยมันเป็นยังไง ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันคือ79หรือถ้าพูดง่ายๆก็แปลว่าตอนหลังเนี่ยตอนที่เราคะแนนมาเกลี่ยกัน5ครั้งแล้วเนี่ย ทุกอันทุกครั้งจะต้องเท่ากับ79จริงปะก็79 79 79 79แบบนี้ ใช่ปะพอเป็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นปุ๊บเรามาเล็งกันมาดูกัน คือจาก94ทำยังไงให้ได้79นั่นก็แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกินถูกปะ94เกิน79ไปอยู่เท่าไหร่ เกินไปอยู่15ถูกปะ คือเราทำจาก94ให้กลายเป็น79ตอนนี้มันเกินไป15นั่นแปลว่าไอ้15ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปแบ่งให้คนอื่นคือตอนนี้เรากำลังจะเกลี่ยให้ทุกคนมันเป็น79หมด แล้วก็จาก86ลงมา79มันเป็นไง มันเกินไปอยู่7ถูกไหม จาก43ลงมา79ล่ะ อันนี้ขาดแล้วนะ ใช่ป่ะแปลว่าอันเนี้ยฉันต้องไปขอยืมคนอื่นมาขาดไปอยู่เท่าไหร่43ลบ79ได้36ใช่ป่ะขาดไปอยู่36แล้วก็จาก73ไป79มันก็ขาดอีกเหมือนกันถูกไหมก็คือต้องเอาอันอื่นเนี่ยมาเติมให้มันกลายเป็น79เพราะงั้นจากตรงนี้มันก็เลยขาดไปอยู่6จากตรงนี้เราสรุปออกมาแปลว่าเกินไปเท่าไหร่ เกินไป22ขาดอยู่เท่าไหร่ ขาดอยู่42แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องทำให้ทั้งหมดตัวนี้มันเกลี่ยเท่ากัน นั่นแปลว่า79ตัวนี้ มันก็ควรจะเกินไป ในสิ่งที่เราขาด ตรงนี้เกิน22ตรงนี้ขาด42แปลว่าเราจะต้องเกินเท่าไหร่ จากตรงนี้2อันรวมกันออกมาแปลว่าเราจะต้องเกินไปอยู่ เท่าไหร่ 20นั่นเอง ถูกไหม มันจะต้อง balance ให้เท่ากันไง ตรงนั้นมันเกิน 22 ตรงนั้นมันขาด 42 เพราะงั้นแปลว่าเราก็ต้องเกินอีก 20 เพื่อจะได้กลายเป็นเกิน 42 แล้วก็ขาด 42 มันก็ทั้งหมดจะกลายเป็น 79 พอดีเป๊ะ นี่คือการเกลี่ย แล้วพอมันเกิน 20 ปุ๊บ หมายความว่าไง ก็หมายความว่าข้างบนตัวนี้มันก็เลยต้องเกิน 79 ไปอยู่ 20 มันก็เลยเป็น 79 บวกกับ 20 ถูกไหม นั่นก็คือ 99 นั่นเอง เนี่ยจริงๆแล้วการคิดโจทย์แบบนี้มันทำให้เรารู้สึก คณิตศาสตร์มันทำให้รู้สึกดูแล้วสนุกมากขึ้น มันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าต้องใส่สูตรตรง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 เป๊ะๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยเราสามารถไปทางอื่นได้ คิดแบบนี้สนุกดีนะ โดยปกติเราจะชอบคิดแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเลขมันไม่เยอะมาก หรือว่ามีข้อมูลไม่เยอะ เพราะว่ามันจะเกลี่ยง่าย แต่ถ้าข้อมูลมีสัก10ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มเกลี่ยยากแล้วจริงป่ะ มันจะเริ่มเกลี่ยว่า เอ๊ะ นี่มันขาดเท่าไหร่ อันนี้มันเกินเท่าไหร่อะไรเงี้ย คิดไปคิดมา อุ้ยงง ใช่ป่ะ ถ้างั้นถ้ามันเลขมันเยอะนะ ก็คิดแบบซ้ายดีกว่า ถูกป่ะ บางอย่างคิดตรงวิธี บางทีก็อาจจะง่าย กับบางอย่างเนี่ยอาจจะคิดแบบวิธีอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะง่ายเหมือนกัน ขึ้นตามสถานการณ์ คือบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เอะอะก็มาใช้สูตรอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นไง ถ้าสมมุติมีทางเลือกอื่นนะ แต่แน่นอนว่าถ้าเราไปทำที่โรงเรียนเนี่ย บางทีครูก็จะแบบ ใช้วิธีอะไรเนี่ย ไม่ให้คะแนนอะไรแบบนี้ก็มีนะ คือจริงๆแล้วไม่อยากให้แบบเหมือนยึดติดอะว่าเราต้องใช้แบบไหน แต่แน่นอนว่าพื้นฐานก็ย่อมสำคัญนะ คือไม่ใช่ว่าเอาแต่ทำแบบที่2แต่แบบที่1ไม่ได้ คืออย่างน้อยพื้นฐานคือสิ่งที่ต้องมี ใช่ไหม แต่เราสามารถไปทำแบบอื่นเพิ่มเติมได้ ถูกป่ะ ยังไงก็ทิ้งพื้นฐานไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้นะ คือไม่ได้บอกว่าห้ามทิ้งพื้นฐานนะ พื้นฐานต้องมี แต่ว่าเราจะไปประยุกต์ทำอย่างอื่นต่ออีกทีนึงเนี่ยก็ได้ ไม่มีปัญหา หรือถ้าครูที่โรงเรียนให้ทำแบบซ้าย เราก็ต้องทำแบบซ้าย แต่เวลาเราทำข้อสอบเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกยังไงก็ได้ ถ้าโจทย์ไม่ได้แสดงวิธีทำ ใช่ไหม หรือข้อสอบบางอันเนี่ย เขายอมรับกับวิธีการคิดที่มันแบบว่าถือว่ายอมรับได้อะ ที่ไม่ใช่แบบ แทนค่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าถามว่าแทนค่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดแหละ เพียงแต่ว่า มันไม่ค่อยได้ประยุกต์ความรู้สักเท่าไหร่ บางที่เขาก็จะไม่ค่อยยอมอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้เราแบบ ได้ใช้ความรู้ประยุกต์หน่อยอะ ดีกว่าแบบนั่งแทนค่าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่อันนั้นคืออาจจะเป็นทางเลือกสุดท้าย ที่แบบว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆแล้วอะไรเงี้ย เราก็อาจจะใช้วิธีนี้ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวจะยาวเกิน ไปต่อกันที่ข้อ 20 กัน